นี่นะระหว่างที่เราจะเข้าสนามแข่งของจริงนะเราก็เอารถมาเช็คสภาพก่อนเป็นของ Lamborghini Renaso ซึ่ง Renaso เขาก็จะ service ดูแลถ้าใครซื้อจากศูนย์นี้เขาจะดูแลให้เรียบร้อยหมดเลยนะแล้วก็เช็คสภาพรถก่อนลงแข่งจริงนะอ่าเดี๋ยวเราจะพาชมรถในงานว่ามีรถอะไรกันบ้างนะครับผมนี่ครับรถใครครับเนี่ยสีทอง
ว้าว
พี่บี้สุดยอดมากคันนี้ Lamborghini Gallardo
ใช่ครับ Lamborghini Gallardo เป็นคลาสสิกครับ
อ่าคลาสสิกนะเป็นรุ่นที่ควรเก็บไว้นะเพราะเขาเลิกผลิตแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็ไม่ทำแล้วครับเขาไปทำรุ่นใหม่แล้วครับ
ก็นี่นะสวยมากครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาถามราคากันดีกว่าว่าคันนี้จบมาเท่าไหร่นะครับรวมทุกอย่างเลย
ว้าว ราคาคันนี้เหรอครับรวมประมาณสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดล้านนะครับน้องๆซึ่งพี่บี้ก็จะลง track ไปแข่งกับเราด้วยเราอาจจะได้เจอกันสวนกันไปสวนกันมาพี่บี้อย่าแซงตามผมได้ไหม
ใช่ โอ้ยมันอาจจะยากนิดนึงแหละ รถมันแรงอ่ะน้อง
รถมันแรงอะขอบคุณครับพี่บี้
ปิดแล้วลง
เฮ้ยแบงค์